ครับก็สวัสดีนะครับ อยู่กับนอนัทเฮลโบรหกล้อซิ่งอีกแล้วครับ คลิปนี้ก็จะพา มาดู จานชูครับ ขับวันเดียวครับ เขาจะขายแล้วครับ นะครับเจ้าวาเลนไทน์นะครับ เนี่ยครับจานชูขับวันเดียวเอ้ยเจ้าวาเลนไทน์เจ้ามีนา ขับวันเดียวครับ มีคนมาดูถึงบ่อแล้วมาลองขับแล้วครับ โอ้รถตะโอเนี่ย ออกตัวเกียร์สองรถพี่ตั้มเลยวะ เกือบหมดนะครับดิน นะครับคนมาดูครับนั่งดูอยู่ข้างสระเลยครับ มาดูแมคโครนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็หมดไปเยอะนะครับเนี่ย เกือบ100เที่ยวนั่นแหละ หมดไปแล้ว100เที่ยวครับเหลือ100กว่าเที่ยวครับ เสร็จแน่นอนครับคันนี้สงสัยจะไม่ได้อยู่กับโทนหนึ่ง ทางนี้มันย้อนแสงนะครับ การชูเข้ามุมที่3แล้วครับ มุมที่3สระนี้ก็ไม่ลึกนะครับ แค่2 เมตรครับ งานเราก็เกือบเสร็จแล้วนะครับเนี่ยยุ น้ำออกตามเลยนะครับเนี่ย มันซึมมาเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ ตามร่องฟัน แมคโครอ่ะ นี่ครับ โตก็ สงสัยจะไม่ได้ขับนานนะครับคันนี้ ขายคันนี้สงสัยจะได้ออกคันใหม่ครับ ปุงกีใหญ่ครับ ปุงกี104นะ ใหญ่มากเลย เต็มแล้วครับ แค่ไม่กี่ตักเอง สำหรับคนที่ทำเป็นแล้วเขาก็ว่าทำง่ายนะครับเข้ามุม นี่ครับ จะเน้นตรงมุมครับ ให้มันดูสวย โอ้ควันไหม ทางนี้ก็เริ่มหนืดแล้วครับ หนืดตั้งแต่ตอนมาถึงครับผมมาเที่ยวแรกจมเลย จะตักดินช้าตักดินเร็วนี่อยู่ที่คนขับนะครับ ถึงรถจะเร็วแต่คนขับช้ามันก็ช้าครับ รถช้าคนขับเร็วมันก็เร็วครับ นี่ครับเวลาว่างก็แต่งขอบครับ ดูทอธงถอยขึ้นดีกว่าครับ วันนี้ต้อมหมอฟาร์มไม่ได้มาแล้วถ้ามานี่ลั่นเลยนะ เอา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  อากาศร้อนยังหาวได้ เกือบยกล้ออ่ะ เท่าไหร่แล้วพี่เหรอ ฮะ77
47
อ๋อ47อีก3เที่ยวดิ เอาเอาเอา47 48 10
ได้คนละ 10 คนละ10เมื่อกี้เริ่มจาก40แล้วเนาะ
ก็เป็นครบที่60อ่ะ แน่นอนจันชูขับวันเดียวนะอื่นขายเลยครับ <laughs>
กลับดีกลับนี่กลับ
ก็
แล้วก็จะมาบอกพวกเราเนี่ยคนดีมากเลยอะไรไม่ได้
คอยดูควันนะ ตอนถอยขึ้นอ่ะ นู่นเข้าไปนู่นเลย มาแล้วครับโอ้โหควัน โอ้ย ว้าว ยิ่งกว่ารถขายไก่ครับเนี่ย
ไหวอยู่แต่เลขทางไม่ไหว
แรงยังเหลือนะแต่ทางมันลื่นเฉยๆครับ อ้าวคันนี้ไม่ได้เอาฝาท้ายมาครับ โอ้เอามาเถอะ เฮ้ย อันนี้ทำเป็น อู้ติดเต็มอ่ะ ดินติดเต็มอ่ะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งนะครับขอบคุณมากครับผม สามชายาวๆวะ ฮะ อีกคนละสิ